ก็คือถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยก็อยากจะฝากในเรื่องของกริ่งหน้าบ้าน อันนี้สำคัญมากๆในช่วงนี้ที่ว่าเราจะต้องมีการใช้ Grab ใช้ Food Panda หรืออื่นๆในการส่งอาหารเข้ามา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วออดเราใช้งานไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีปัญหากับผู้ส่งหรือไรเดอร์ก็ซึ่งน่าสงสารมากๆนะครับ ที่ว่าเขามาแล้วเขากดกริ่งแล้วกริ่งเราไม่ดังทำให้เขาจะต้องยืนรอหรือบางโอกาสเนี่ยมีฝนป้อยหรือฝนตก อันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอให้เจ้าของบ้านทุกท่านดูแลกริ่งของท่านให้ดี เพื่อช่วยรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วย ถ้าเขาเกิดมาส่งของแล้วเราไม่อยู่ ก็ทำให้ของที่เราสั่งไม่ได้รับ และอยากจะให้สงสารกับ พวกพี่ๆน้องๆไรเดอร์ด้วย ที่เขามาส่งแล้วเขาจะต้องรอ เป็นระยะเวลาที่นานแดดก็ร้อนหรือฝนจะตกนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือโคมไฟหน้าบ้าน อาจจะเป็นโคมเล็กๆ หรือถ้าจะให้ดีก็อาจจะเป็นโคมที่ใช้โซลาร์เซลล์จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟก็ได้ ยิ่งโดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าเกิดเขาติดเองอัตโนมัติได้นี่จะมีผลที่ดีมาก การส่งของก็เรื่องหนึ่งเขาก็จะได้เห็นป้ายบ้านเลขที่ด้วย แล้วตอนกลางคืนเรื่องความปลอดภัยในการที่มีใครมาอยู่หน้าบ้านหรือไม่ มันก็อาจจะมีกล้อง CCTV หรือกล้องวงจรปิด ฉายให้เห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของผู้ที่ไม่หวังดีมาที่หน้าบ้านเราถ้าเราติดไฟ ก็ฝากไว้2เรื่องก่อน ถ้ามีเรื่องอื่นใดที่พอจะมาแบ่งปันแล้วก็ทำให้ บ้าน เราน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ